สิ่งหนึ่งที่ เราต้องการจะ <coughs> เรียนรู้ ในระหว่างการทำความเพียร <coughs> คือความสัมพันธ์ ระหว่าง เวทนา กับทุกข์ ถึงแม้ว่าเราจะมีคำว่าทุกขเวทนา เรามอง ผ่านอริยสัจสี่ <coughs> เห็นได้ว่าทุกข์ทุกขะ จะเกิดขึ้น เพราะมีตัณหา ถึงแม้ว่ามีทุกขเวทนา และไม่มีตัณหา มันก็ไม่เป็นทุกข์ มันก็เป็นเวทนาเท่านั้น เวทนาเกิดขึ้น ในการทำความเพียร ความเคยชิน ของจิตใจ คือไม่ชอบ รังเกียจ กลัว กังวล แต่ถ้าสติเรา ไม่ทัน เรามักจะเข้าใจว่า สิ่งที่เรากำลัง รู้สึกอยู่คือเวทนา จริงๆก็เป็นเวทนาบวก บวกวิภวตัณหาในรูปแบบแห่งความไม่ชอบ เครียด กังวลกลัวเป็นต้น ท่านเราจะปฏิบัติอย่างไรต่อทุกขเวทนา ที่เกิดขึ้นในการภาวนา ข้อแรกก็คือว่าในเมื่อ เรายัง หลง กิเลสบ่อยๆ ถูกมาร ต่างๆหลอกเราบ่อยๆทุกขเวทนาเกิดขึ้น เรายังไม่ควรจะเปลี่ยนอิริยาบถ ให้ดูมันก่อน เพราะถ้าเปลี่ยนอิริยาบถบ่อย มันจะกลายเป็น เป็นว่าเราถูก เวทนากำหนด แล้วแต่จิตใจเราจะอ่อนแอไปเรื่อยๆและขณะเดียวกัน ถ้าเราฝืนเวทนามากเกินไป ยังขาดปัญญา ก็เป็นอันตราย ต่อสุขภาพได้เหมือนกัน <coughs> ไม่ใช่ว่าความอดทนจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอไป แต่เราก็อดทนพอสมควร ในระหว่างการอดทน การปฏิบัติในเบื้องต้นคือมีสติ รู้ว่ามีเวทนา หรือว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนา รู้แล้วว่านี่คือเวทนานี่แหละคือทุกขเวทนา แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจต่อ รู้เท่าทันแล้วก็ปล่อยวาง แต่ถ้า การรู้เท่าทันและปล่อยวาง ยังไม่ได้ผล เวทนา เพิ่มความรุนแรง ต้องใช้กุศโลบาย แก้ปัญหา ไม่ใช่แก้โดยเวทนา แต่แก้โดยวิภวตัณหา ที่เข้าไปแทรกแซงในเวทนาและครอบงำเวทนา หลักในการ ระงับ วิภวตัณหา ก็สร้างความรู้สึกยอมรับ เวทนา เมตตา ตัวเวทนา หวังดีต่อเวทนา แล้วก็แผ่เมตตา ตรงจุดที่กำลัง ทรมานอยู่ เมื่อจิตใจเรามีเมตตาหวังดี อกุศลและธรรม ทั้งหลายเช่นความ กังวล ความกลัวเป็นต้นก็เกิดไม่ได้ ความทรมานก็ลดน้อยลง เลือดเวทนา วิธีนี้ก็คือเอากุศลธรรม มาเปลี่ยน อกุศลธรรม แก้อกุศลธรรมโดยกุศลธรรมที่ตรงข้าม เมื่อวิภวตัณหา จะออกใน รู้ว่าไม่ชอบ รังเกียจเป็นต้นแล้ว แล้วก็สร้างความรู้สึกพอใจ ต้อนรับ ไม่ขัดข้อง ตัวเวทนา หรือเราจะ ใช้จินตนาการและใช้สัญญา เรานึกเหมือนกับว่าลมหายใจเป็น ลมเย็นๆซึ่งจะ พัดเข้าพัดออกผ่าน จุดที่กำลัง ปวดอยู่ รู้สึกสบาย ลมหายใจก็ลูบคลำ จุดที่ปวด ให้รู้สึกสบายตรงจุดนั้น เป็นการใช้ สัญญาใช้จินตนาการสร้างความรู้สึกที่ดี รองจุดที่เรากำลัง ไม่ชอบ ตัวเวทนา ก็ไม่หาย แต่อกุศลธรรมที่ยึดติดในเวทนา หายได้ วิธีที่สองก็คือการใช้ปัญญา ใช้ปัญญาเมื่อเวทนารุนแรงแล้ว อยู่กับลมหายใจไม่ได้ ถ้ายังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนอิริยาบถ เราก็เอาเวทนามากำหนดเลย ดูโดยเวทนา ดูความไม่เที่ยงของเวทนา สามประการ ความไม่เที่ยงของจุดที่ปรากฏ ความไม่เที่ยงของลักษณะอาการของเวทนาและความเจ็บปวด ดูความไม่เที่ยง ของ อัตราความรุนแรงของเวทนา ถ้าเราดูให้ดี เราจะเห็นว่าเวทนาไม่ใช่ก้อนเดียว มันวิ่งไปวิ่งมา มันไม่ได้อยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง ตลอด ลักษณะอาการของ เวทนาก็ไม่คงที่ ความรุนแรงของเวทนามักจะมาเป็นระลอก เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ อ่อนลง หรืออาจจะหายไปสัก แบบหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ เมื่อเราดูความไม่เที่ยงของเวทนา งานพิจารณา เป็นงานที่ต้องทำด้วยจิตใจ ที่เป็นกุศล เมื่อจิตใจผู้พิจารณาเป็นกุศล สิ่งที่เป็นอกุศล ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เราก็เห็นความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน ของเวทนา เราจะพิจารณา เรื่องความเป็นทุกข์การที่ร่างกายนี้เป็นร่างของเรา ร่างกายนี้เราไว้ใจไม่ได้เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ หวังอะไรก็ไม่ได้ เป็นเรื่องอย่างนี้ เป็นก้อนทุกข์อย่างนี้ การเราพิจารณาในแง่ของอนัตตา เห็นว่า ความเจ็บปวดเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ไม่ไม่มีเจ้าของ ถ้ามีเหตุมีปัจจัยให้เกิดมันก็เกิด มีเหตุปัจจัยให้ ตั้งอยู่มันก็ตั้งอยู่ มีเหตุปัจจัยให้ดับมันก็ดับไป นั้นเรา เราใช้สัญญา เราใช้ จินตนาการ เราใช้กุศลธรรม ต่างๆ เพื่อ แก้อกุศลธรรม ที่เกิดขึ้น เราใช้ปัญญา พิจารณาธรรมชาติของเวทนา เวทนาจึงเป็น สิ่งท้าทาย และเป็นโอกาส ครูบาอาจารย์ที่ บรรลุธรรม เพราะ การพิจารณา ทุกขเวทนาก็เยอะเหมือนกัน นั้นไม่มี คงไม่มีใครต้องการให้มีทุกขเวทนาถ้าถ้ามีแล้ว ก็ไม่ใช่ความล้มเหลวของการปฏิบัติและไม่จำเป็นต้องเป็น อุปสรรค แต่ขอให้เราถือว่าเป็นโอกาส ที่จะเกิดปัญญา ในการ พัฒนาจิตใจของตน